ใจเรื่องของ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงม้าของรถนะครับ รถเราอาจจะยังไม่ใหญ่พอนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับกำลัง ระเบิดดินดานนะครับสวยครับ เรียงหน้ากันนะครับทำเป็นตาหมากรุกนะครับ รถใหญ่ๆ ให้ดูนะครับก็มีทั้งระบบคนปลูกแล้วก็เครื่องปลูกมาตรฐานของมืออาชีพเครื่องปลูกของเราใช้ นะครับขาวสะอาดมอเตอร์เขากันหนากันครับแต่ว่ามันเปลืองจากออกที่ออกพันเปลืองพันอ้อยไปแล้วครับนะครับ สงสัยวิธีการเฮ็ดอ้อยเดี๋ยวมากลับมาเบิ่งนะครับก็เราก็เรียนรู้ของเราไปเนาะ นะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์ การเกษตรโอ้แปลงนี่แตกกองามครับ พามาดูนะครับ บันทึกไว้ว่านะครับเขาลงริปเปอร์นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับระเบิดดินดานอยู่นะครับแต่ว่า มาถ่ายช่วงวิ่งผ่าน22จานไม่ทันนะครับ แตกกอดีพี่น้องหนาดีครับหนาดี เพื่อนแปลงนี่ปลูกก่อนเพื่อนมั้งครับเนี่ย หนาดีเลยครับยอมรับ นี่แหละครับ ผมจะตัดคลิปก่อนเข้านะครับไปดู ครับต้นอ้อยที่มันสั้นๆเพราะมันเป็นอ้อยตอนะครับ นี่นะครับ มันงามครับพอมันเป็นอ้อย ตุลาอ้อยปลูกใหม่นี่งามครับงาม แต่ว่า นี่นะครับเป็นระยะที่รถ นะครับก็ ตีริปเปอร์อยู่แถวนี้นะครับลงริปเปอร์นะครับ นี่พาเข้าไปเบิ้งนะครับนี่กอหนาอีหลีครับพี่น้องแต่กอดี นี่เป็นเครื่องปลูกนะครับเครื่องปลูกของ NKS นะครับ งามพี่น้องนะครับ งาม เพิ่นสิแล่นลงปุ๋ยหรือบ่เหือมันคืองามแต่เนาะ แปลงนี้ไม่ได้พักดินนะครับเท่าที่ผมจำได้นะครับเพราะว่า รถตัดก็ตัดอยู่ด้านบนนู้นนะครับ น่าจะปลูกหักคอปลูกต่อเลย นะครับ งามอยู่พี่น้องมันเป็นดินซุ่มล่ะ ครับนี่ขนาดแตกกอยังไม่หมดนะครับ บันทึกไว้นะครับพอมันเป็นอ้อยตอเราก็จะได้เห็นแล้วว่า มันจะเป็นจริงอย่างที่ข้อสันนิษฐานที่ผมถ่ายเมื่อสักครู่ไหมนะครับพอเป็นตอเนี่ยนะครับ จากสูงเกือบ3 เมตรเนี่ยนะครับเหลือไม่ถึง นะครับ1.60 เมตรนะครับ มันหายไปครึ่งต่อครึ่งอ่ะน้ำหนักก็หายไปด้วยนะครับอ้อยนี่ นะครับ งามเพิ่นงามอยู่เดียวเนี่ยนะครับผมมาถ่ายช่วงนั้นเป็นช่วงเขาจะกลับบ้านพอดีนะครับรถ ริปเปอร์นะครับริปเปอร์ ลงริปเปอร์ระเบิดดินดานอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ดูนะครับก็มีทั้งระบบคนปลูกแล้วก็เครื่องปลูกมาตรฐานของมืออาชีพเครื่องปลูกของเราใช้ นะครับขาวสะอาดมอเตอร์เขาก็หนากันครับแต่ว่ามันเปลืองจากออกที่ออกพันเปลืองพันอ้อยไปแล้วครับนะครับพอไปรับจ้างปลูกนี่เขาก็ ถูกใจแหละแต่ว่ามันสิเปลืองพันอ้อย ถูกใจคนจ้างอะนะครับ แต่พันอ้อยมันสิตกใจได้บกว่า นะครับ เนี่ยนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ ก็พามาดูแต่ไร่อ้อยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเน้นไร่อ้อยเป็นหลักนะครับ นาดีเลยพี่น้องแปลงนี้ อ้อยมันลงโลลงหลายบ่พี่น้อง นะครับ แต่ว่าระยะกันไฟระยะแนวเขาก็เหลือไปเยอะนะครับเพราะว่าเขาใช้รถตัดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ไม่ได้ปลูกขึ้นมา หมดนะครับ เหลือไปกับรถน้ำนะครับพี่น้องนี่ นาดีแท้ เง่านะครับ ระยะกำลังดีผมว่านะครับ เกือบ10 กิโลผมบอก500 เมตรได้บ่ นะครับมันจึงให้น้ำลำบากไงครับเพราะว่าที่ไร่อ้อยมันเยอะนะครับ เนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้ปลูกหมดนะครับเป็นระยะแนวกันไฟด้วยนะครับ อันตรายพี่น้องนะครับเพราะว่า ลงทุนปลูกอ้อยมา ทั้งทีนะครับคงไม่มีใครอยากจะเผาอ้อยตัวเองหรอกครับ ถ้ามันไม่ มันปลูกแล้วมันไม่ได้เกิดพี่น้องมันเป็นดินไส้ นะครับ นี่นะครับงาม โอ้ เพิ่นปลูกที่หลังมั้งพี่น้องมันอันสิเป็น มันสิลมนะครับมันก็เลยบ่ได้งอก ครับมีรอยอยู่นั่นนะครับ เดี๋ยวเพิ่นมาส่อมน้ำหลังนะครับ นี่นะครับ นาดีงามดีเลยพี่น้องแปลงนี้ เนี่ยครับก็เนี่ยรถของทีมงานเขาจะ วิ่งริปเปอร์อยู่แถวนี้แหละครับ สุดลูกหูลูกตามีแต่ให้ไว้พี่น้องนะครับ ที่ นะครับผลประกอบการเพื่อนนาสิ ประทับใจอยู่ครับ มันต้องได้แบบนี้แหละครับอ้อย บันทึกไว้ครับเดี๋ยวจะพามาดูตอพอมันเป็นตอมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาเก็บภาพนะครับข้ามปีเลยแหละนะครับ ช่อง YouTube จับเรื่องอ้อยนะครับ สงสัยวิธีการเฮ็ดอ้อยเดี๋ยวมากลับมาเบิ่งนะครับก็เราก็เรียนรู้ของเราไปเนาะ นะครับ ขอบคุณครับผม